สวัสดีครับ วันนี้ร้าน RyuBikeBig นะครับ วันนี้เราพามาชมรถ Kawasaki Vulcan หกห้าศูนย์ S นะครับ คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันสิบหก นะฮะโฉมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ จัดทรงมาเป็น chopper แล้วนะครับหล่อๆนะฮะ พักเท้าเป็น middle ด้วยนะครับ คันนี้อารมณ์การขี่ดีมากนะฮะ เครื่องยนต์ดีปกตินะครับ รถเจ้าของมือเดียวนะฮะ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆนะครับ สวยๆนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ คันนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสวยๆนะ เรามีท่อเดิมให้นะครับ ท่อเดิมให้นะครับ แล้วก็พักเท้าที่เป็น forward มีให้นะครับ นี่ คันนี้ใครชอบเดินทางนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่นะครับ มีสำหรับพักเท้าด้วยนะฮะ เวลาเราขับ feel ขาเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ ส่วนเวลาเราเมื่อยๆนะครับ ทางไกลก็จะยืดขาไว้ด้านนี้ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวพักเท้าเดิมเราก็มีให้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเป็น forward นะครับ แต่บอกเลยว่า middle ขี่ดีมาก นะครับรถสภาพสวยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะให้ฟังคลิปเสียงเนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูนะว่าคันนี้เนี่ยใส่ของแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก มือเบรก มือคลัตช์นะครับผม นี่มีชิวตัดลมด้วยนะฮะ สามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีโม่งพร้อมไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะฮะ ไปดู ชึบนะครับอันนี้จะเป็นวงแหวนก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีสูงต่ำนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีตอนเราสตาร์ทนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีกระจกแต่งนะครับนี่ มองชัดนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้มองชัดนะฮะ แล้วก็จะมีไฟบอกเกียร์นะครับ นี่นะครับ บอกเกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกบอกหมดนะครับนะ บอกตรงด้วยนะครับ อ่า และที่สำคัญเลขไมล์ฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ book service ครบนะฮะ ระบบ เอ บี เอส เออ ความลงความร้อนเออ ปกติหมดนะฮะ สวยๆนะครับ แล้วก็มีกันล้มนะฮะ กันล้มที่พักเท้า แล้วก็มีกองหลอกฮาร์เลย์นะครับ นะ กองทรงฮาร์เลย์หลอกๆนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ นี่ท่อ Super Tap นะครับ เสียงเพราะนะครับคันนี้เดี๋ยวจะให้ชม แล้วก็มี Sissy Bar นะฮะ แล้วก็มีไฟท้ายแต่งตรงนี้ด้วยนะครับ ป้ายทะเบียนเรามีให้นะฮะ นี่ สวยๆครับคันนี้ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะ ยางหน้าและยางหลังนะครับ ดอกเหลือๆนะครับ เราจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เราชี้ให้ดูเลยตำหนินะครับนะ อันนี้คือเจ้าของแจ้งมาว่าตอนเปลี่ยนแฮนด์เนี่ยนะครับ แฮนด์มันมาโดนนะครับ ก็เลยเป็นรอยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะฮะ จริงๆใครมีสีตรงเนี่ย สามารถนำมาแต้มได้นะครับ ดูยางหน้าครับ เหลือๆเลยนะฮะ ยางหลัง โอ้โห ขนยังอยู่นะครับ ดอกเต็มๆนะฮะ ดูโซ่สเตอร์ครับ เหลือบานนะครับคันนี้ นะ โดยรวมถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ แล้วเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับ สวยมากครับคันนี้ นี่ฮะ หลายคนคงอยากฟังคลิปเสียงแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ปึ๊บ ถ้าบางจุดเนี่ยผมไม่ได้พูดไปต้องขออภัยด้วยนะฮะมา ผมขออนุญาตไม่เบิ้ลนะฮะ แต่ราวๆนี้นะครับระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูไฟหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับไฟหน้า สูงต่ำปกติหมดนะครับนะคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ ไฟท้ายเดี๋ยวไฟท้ายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถเบิ้ลให้ฟังได้นะครับเนื่องจาก ละแวกบ้านผมเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่นะฮะเกรงใจเขานะครับผม นี่นะครับไฟสวยมากนะครับคันนี้ เล่มชุดโอนมีพร้อมหมดนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับแจ้งก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับซอยยี่สิบแปดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งใดๆนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ